ฟังนะคะสวัสดีชาวีเอฟเอ็มค่ะสวัสดีคุณกวงนะคะ
สวัสดีครับ
ว้ายสวัสดีวันพฤหัสที่หันไปเออ
พี เอ็มสองจุดห้า จ้า
หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วจ้า
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วจริงๆมันมาหลายวันแล้วค่ะแต่ว่ามามาไปไปมันมา on on off off มาแบบชั่วโมงสองชั่วโมงถูกไหม
อืม ใช่ครับ
แต่วันนี้เข้ามาแบบเต็มๆค่ะ
อือฮึ
วันนี้สีเหลืองเถือก
สีเหลืองครับ
ที่เก้าสิบสี่นะคะอี
ครับ
เอฟ เอ็ม ค่ะ
ครับผม
เอ่อ อี เอฟ เอ็ม ไม่ใช่มลพิษหรือมลภาวะทางทางอากาศนะคะเพราะ
ครับ
อี เอฟ เอ็ม เป็นมิตรทางเสียงถูกไหม
ถูกครับ
เราเป็นมิตรทางเสียงพอมาถึงเราก็เริ่มเปิดเพลงอะไรก่อนเลยคะก่อนที่เธอจะลืมฝัน
อือฮึ
โดยเฉพาะวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเธอไม่ควรจะลืมค่ะ
จดครับจดครับ <chuckles> อืม
เธอต้องมีปากกากระดาษหรือเทปบันทึกเสียงหรือโทรศัพท์ที่กดเข้าไปแล้วก็บอกได้ว่าเมื่อคืนฝันว่าอะไรเพราะแนวโน้มที่คนเราจะลืมฝันมีสูงกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม สูงมาก ถูกครับ
เผลอๆไปบ่นกับน้ำกับขิงกับข่าฝันหายไปอีกและตีหวยไม่ถูกนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เธอจะลืมฝันตื่นขึ้นมาจดก่อนเนี่ย
อืม
เอาว่าเราต้องมีจินตนาการที่สูงมากคุณผู้ฟังในแต่ละวันที่เราคุยกันเรื่องชื่อเพลงพี่กวงว่าไหม
อืม ครับ
เราคุยชื่อเพลงหนึ่งชื่อคุณว่าเราเพ้อไปที่เรื่องอะไร
หลายเรื่องทีเดียว
ถูกไหม
ครับ
ก่อนที่เธอจะลืมฝันเจฟซาเตอร์ตอนที่เขาแต่งเพลงนี้เขานึกไปถึงวันที่สิบหกกับหนึ่งไหม
ไม่น่า
ไม่มีทางนะคะนอกจากคนที่แต่งให้เขาจะหมกมุ่นแบบเราเนี่ยแหละ
อืม
ประเด็นคือ เราเพ้ออะไรได้ทุกวัน เอาจริงคุณผู้ฟังจินตนาการสำคัญกว่าความรู้
ครับ
ในบางทีถ้าตอนสอบความรู้สำคัญพอๆกับจินตนาการแต่เมื่อใช้ชีวิตจริงบางครั้งจินตนาการจะสำคัญกว่าเพราะมันทำให้เราคิดนอกกรอบ
ครับ
คิดถึงความเป็นไปได้เพราะหลายครั้งที่คนเรามีปัญหาเพราะฉันจะทำนี่มันต้องได้ผลแบบนี้วิธีต้องแบบนี้สิจบถูกไหม
อืม
แต่ในขณะที่เราเจอคนที่ใช้จินตนาการเขาอาจจะพาไปทางอื่นไปทางเดียวกัน
อืม
แต่เราไม่ชอบเพราะขัดใจ ไปทางถูกเนี่ยนะสมมติทะเลาะกันเขาก็เออผลมันใช่แล้วมันไงแต่วิธีมันไม่ใช่อ่ะ บางเรื่องมันก็ต้องเอาวิธีที่ถูกต้องแต่บางเรื่องเอาแต่ผลปะ
อืม
มันก็แล้วแต่เรื่องถูกไหมคะเพราะฉะนั้นจินตนาการยังเป็นเรื่องที่ควรจะมีอยู่ในในในตัวเรานะเขาถึงบอกว่าให้เราฝึกทั้งศาสตร์และศิลป์ป่ะ
ใช่ครับ
คือบู๊กับบุญเวลาเขาพูดอย่างนี้ใช่ไหม
อือฮึ
คือความรู้ก็มี academic ก็ใช้แต่อะไรที่เป็นเรื่องของศิลปะเป็นงาน
ใช่
art เป็น skill บางอย่างก็ต้องฝึกฝนป่ะ
ครับ
และ soft skill ถ้าฝึกฝนไปเรื่อยๆ มันอาจจะเป็นจุดแข็งและจุดขายของคุณก็ได้ใครจะรู้ถูกไหมพี่กวง
อือฮึใช่ครับ
soft skill มีตั้งหลากหลายการเข้าสังคมการพูดจารู้กาลเทศะ รู้ทีเล่นทีจริงมีแบบมีมุกบ้างอะไรเงี้ยและใครเห็นใครก็รู้สึกว่าเออคนนี้น่าเข้าหาน่าเข้าใกล้
อือฮึ อือฮึ
ไม่ได้คิดไม่ดีอย่างนั้นนะแต่เป็นคนที่แบบเฮ้ยเขารู้ว่าเขาจะพูดอะไรตอนไหนแล้วสบายใจกับเขาอะไรเงี้ยพี่กวงว่าป่ะ
ถูกครับ
หรือเป็นคนที่แบบเออทำกับเขาอะไรมันมันมันมีมันฝึกได้ทั้งหมดนะคะคุณผู้ฟังอะ แต่ว่าถ้าจินตนาการขนาดเราหนึ่งชื่อเพลงเราใช้ไปสามนาที ถ้าคิดว่าจนถึงเพลงคุกกี้เสียงไทย
ครับ
น่าจะจบที่สี่โมงเย็น
ครับ
จากการเล่าเรื่องของเราเพราะว่าเรื่องต่อไปคือผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
ครับ
ดอกไม้ฤดูหนาวซึ่งจำได้เลยว่าเพลงนี้ตอนหน้าหนาวปีที่แล้ว
อือฮึ
เปิดกันให้ควัก ใครๆก็อยากฟังป่ะ
ใช่ครับ
ดอกไม้ฤดูหนาวพอพ้นไปหน้าร้อนปุ๊บดอกไม้ใบนี้ถูกถูกเมินเลย
ถูกๆ อืม
เพราะหน้าร้อนไง
อืม
เพลงบรรฤดูหนาวฮะ
ใช่
หน้าฝนไม่ต้องพูดถึง
อืม ครับ
ใครเปิดก่อนตอนนี้กลับมาเปิดอีกแล้วนะคะเพราะบางคนเริ่มได้อากาศความรู้สึกของความหนาวแล้ว
อือฮึ ถูก
มาเบาๆนิดๆนะคะนี่ก็เลยเปิดดอกไม้ฤดูหนาวกันไปแล้วก็ต่อที่ผาเคียงดาวเพราะว่าอะไรรู้ป่ะที่เลือกเพลงนี้
ครับ
หน้าผาต่อกับดอกไม้
อืม
เหตุผลแค่นี้หน้าผามันต่อต่อกับดอกไม้
อืม
มันดูธรรมชาติ
ครับ
พี่กวางเก็ตไหม
แล้วแต่ครับ
<laughs> แล้วมันอยู่ใกล้ดาว
ครับ
ก็เลยต่อกับดาวหางฮัลเล่
อืม
เป็นไง
ครับ
ไม่
ก็แล้วแต่สิครับ <chuckles>
ใครจะเข้าใจจินตนาการสำคัญกว่าความรู้คุณผู้ฟังเลยบอกพี่พี่ไปหาความรู้บ้างไหมพี่ใช้จินตนาการเยอะเกินไปแล้วก็ต่อกันที่ดาวหางฮัลเล่ใช่ไหม
ครับ
เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ
ครับ
อันนี้เป็นสายมูเพราะผู้ชายคนนี้กำลังตัดพ้อ
อือ ๆ อืม
ว่าเขาทำอะไรไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าเขาเป็นแค่คนธรรมดา
อืม
แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าเจอคนพิเศษจริงๆอ่ะ
ครับ
วิ่งหนีนะ
อืม
กลัวป่ะไว้กวง
ถูก
ใครจะไม่กลัวถ้าคุณเป็นคนพิเศษขึ้นไปจริงๆคุณทำไงอ่ะชีวิตลำบากเลยนะ
อืม ครับ
โอ้ยเสกนกได้ไม้เสกไม้ได้นกอันนั้นเขาเรียกว่าช่วงการโปรโมชั่น
อืม
ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษแต่ความรักของเขาทำให้ทุกอย่างพิเศษไงถูกไหม
ครับ
แล้วเพราะฉะนั้นเราปิดท้ายที่คุกกี้เสียงทายค่ะ
เรียกว่ากลับมาที่ตัวเลขอีก
ถูกต้องนะคะแต่จริงๆคุกกี้เสียงทายไม่เน้นตัวเลขนะคะ
ครับ
เน้นตัวหนังสือ
อืม
ก็ดูดวงกันไปว่าวันนี้คุกกี้ที่หักออกมาเขาจะบอกว่าไปต่อหรือพอแค่นี้
ครับ อืม
หรือที่ทะเลาะกัน เอ๊ะมันจะง้อกันได้หรือเปล่าอ่าถูกไหม
อืม ครับ
ชีวิตมันก็มีประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ฟังสายมูป่ะเราอะ
อืม ไม่อะครับ
แต่ที่ฟังมาทั้งหมดอะดูเชื่อดวงมากกว่าเชื่อเหตุและผล <laughs> นะคะสำหรับข้อความของคุณผู้ฟังนะคะก็บอกว่าฟ้าผ่าดังเปรี้ยง
อืม
เฮ้ยมันเหมือนเพลงเลยเปรี้ยงเปรี้ยงเป็นเสียงฟ้าฟาดแล้วลองต่ออะไร
โอ้โฮสมัยนี้ไม่มีใครรู้จักแล้วมั้งครับ
คุณผู้ฟังรู้จักป่ะเคยได้ยินป่ะใช่ป่ะมันร้องอย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับ
เปรี้ยงเปรี้ยง
ดังเสียงฟ้าฟาด
ดังเสียงฟ้าฟาด โครมโครม
โครมโครม
พี่นาฏอันพี่พี่นาฏฟังสลายป่ะ
นาฏพังทลาย <chuckles>
ใช่ป่ะแล้วมันตอบว่าอะไร
ใช่ครับ อือฮึ
จำไม่ได้แล้วนะมันเคยมีเพลงแบบนี้คุณผู้ฟังนี่ยังไม่รู้เลยว่า category ที่มันอยู่เนี่ยมันคือเพลงปลุกใจ
อืม
หรือเพลงอะไร
อืม
ใช่ไหม
น่าจะเป็นเพลงปลุกใจ
แต่มันไม่ได้ร้องหน้าหน้าเสาธงนะตอนเช้าใครจะไปร้องเพลงเนี่ย
ใช่ เขาก็ร้องเพลงชาติเพลงเดียว ครับ
เพลงชาติแล้วบางทีก็จะมีเพลงอื่น
อือฮึ
มาผสมไงเวลาเพลงหน้าเสาธงอ่ะบางทีก็จะมีนู่นนี่นั่นแล้วก็สวดมนต์ใช่ไหมตอนเด็กๆอ่ะ
ครับ อือฮึ
แต่ปิ้งปิ้งเป็นเสียงฟ้าผ่าได้อะไรอ่ะ เพลงอะไรอ่ะพี่กบคุณผู้ฟังไม่เคยได้ยินนะนะคุณผู้ฟังต้องเกิด
ครับ
ประมาณช่วงพศ เลขหนึ่งอะค่ะ
อือฮึ
<laughs> ถึงจะพอเข้าใจถ้าเกิดแถวเลขสองแล้วมันไม่น่าจะเป้งเป้งเป็นเสียงฟ้าฟาดไหม
อืม
เนาะไม่น่านะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไล่ฟังได้ค่ะคุณผู้ฟังประสบการณ์เราเยอะ <laughs> คุณผู้ฟังบอกว่ารีบมาทักก่อนไฟดับสวัสดีวันพฤหัสค่ะ เรารู้ว่าพี่ถูกใจสิ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้จะถูกใจยิ่งกว่าอ๋อวันหยุด <laughs> วันพฤหัสคือวันพลีวันหยุดค่ะคุณผู้ฟังแล้วพรุ่งนี้เราจะซ้อมหยุดตั้งแต่เที่ยง ดีไหมเราก็จะซ้อมหยุดตั้งแต่เที่ยงแต่เรายังทำงานอยู่นะคะ
ครับ
ทำงานอย่างลื่นไหลและตั้งใจมุ่งมั่นให้ถึงหกโมงเย็นวันศุกร์เพราะฉะนั้นกลั้นใจอีกนิดนึงค่ะอย่าใช้คำว่าไม่ดีถ้าเจ้านายฟังอยู่มันดูไม่ดีกลั้นใจ ตั้งใจอีกนิดนึงค่ะคุณผู้ฟังฮึกเหิมขึ้นมาอีกนิดนึงอีกเฮือกนึงเราจะ หมดเขาเรียกว่าใช้พลังของเราทุ่มไปกับงานเราจะได้หยุดเสาร์อาทิตย์ได้อย่างเบิกบานและไม่มีอะไร ต้องกังวลเป็นไงดูโอเคไหม
ครับ ครับ
เป็นการเลือก playlist ที่ create มากค่ะคุณผู้ฟังชม จ้ะคุณผู้ฟังชม
คุณขวัญไม่ใช่เพลงขวัญฟ้าหน้าดำคนละอันกัน
คุณคุณขวัญถ้าส่งมาขวัญฟ้าหน้าดำมาลองนี่ขวัญฟ้า หน้าดำใช่
อืม ใช่
หน้าดำเพราะกรรมทำมา
จิตใจ ทำมาอืม
อันนี้เขาเรียกเพลงขวัญฟ้าหน้าดำแต่ถ้าเพลงเมื่อกี้ ยังตอบไม่ได้เลยอะ
เขาชื่อเพลงทหารพระนเรศวร
เอาจริงดิ
นี่
ที่ร้องทั้งหมดอะ
เขามีเนื้อด้วย
ไม่เคยรู้ชื่อเพลงเลย
อืม
ร้องว่าอะไรเด้อ
เปรี้ยงเปรี้ยงดังเสียงฟ้าฟาดโครมโครมพินาศพังสลอน
ฟ้าฟาดคุ้มโคมพี่นา อ้าวไม่ใช่พังสลายเหรอ
เออพังสลอนอันนี้เพิ่งรู้เหมือนกัน
ไม่ไม่แต่ถ้าร้องโน้ตนี้จะร้องไงเปลี่ยงเปลี่ยงดังเสียงฟ้าฟาด
โครมโครม
โครมโครมพี่นาฏดังสลอน
พังสลอนอืมโครมแล้วก็มี
อ๋อเหรอ
เปรี้ยงเปรี้ยงลูกปืนกระเด็นกระดอนอะไรถูกต้องผมจำได้โครมโครมดัสกรกระเด็นไกล
อันนี้ได้ยินแต่ยังสลอนไม่ถูกอ่ะไม่ไม่ยังขัดใจอยู่เพราะเราร้องสลาย
อืม <laughs> อืม อืมใช่
แต่ทำไมเนื้อมันสลอน
ธรรมดาตอนเด็กเราก็ร้องเนื้อผิดตั้งเยอะแยะ
แต่เรามั่นใจว่าที่เราร้องถูกแล้วเขาเนื้อผิด
เราก็มั่นใจตั้งแต่เด็กเหมือนกันแหละ
ก็เราเอาอะไรไปล่ะในเมื่อเราเรียกสัตว์ประหลาดว่าสัตว์ประหลาด
นั่นไง
เราจะสลอนหรือเราจะสลาย
อืม
คุณผู้ฟังได้บอกว่าผมไม่ทันเพลงนี้ผมทันอีกเพลงครับ เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
<laughs> ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อังก็
ปิ้งไก่
โอ้ยตายแล้วก็ปิ้ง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 ไป
E F M Shock News.